สิบเจ็ดบทสวดพัทเทกัตตะคาถาอาติตังนานวาคะเมยยะนาปฏิกังเขอานาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะาทาตีตามปาหินันตังอาบัตตัญจะานาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันลับไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึง ปัจจุปันนันะโยธรรมังตถะตา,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 าวิปสัสสติสังหิรังสังขปังตังวิธามานุภาะรุหายเยก็าบุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนเงี้ยนไม่คันแครในธรรมนั้นๆได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปลูกโงเถิดอัจเฉวกิจจามาต่ปังโกชัญญามารังสุเวพึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพุ่งนาหิโนสังคันเตนะมะหาเสนนะมะจุนา เพราะว่าความผัดเพี้ยนกับพันธุราผู้มีเสนาแย่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาเพียงหโหรัตตะมจันทิต,ต่างตางเวพระเทกราโตติสันติคเตมุนีเตพระมุนีผู้สงบย่อมเรียบบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกิดขันทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่าผู้มีราตีหนึ่งจุดเดิมด้วยประการชนีแหล่สิบแปดบทสวดพินณะนปัจเวคณะปาถะ ชาาธรรมโมมหิชารังอนาตีโตเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พยาธิธรรมโมมหิพยาธิงอนาตีโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มระธรรมโมมหิมรณังอนาตีโตเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้สเเเเพหหหิิิมมปปยนนนนาาาาาภภววว เราจะเละาเว้นเป็นต่างๆคือว่าเราจะต้องพัดภาคจากของรับของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงกรมมัสโกมหิกรรม,มัธยาโทกรรมโยนิกรรม,มัมมพันธุกรรม,มัปฏิสาระโนเรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกำมังกริษามีกาลยาณนังวาป,ป่ปักกงวาตัสสาธายาโทภวิซามีเราทําการบันไดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาคือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นๆสืบไปเอวังอภิเหียพินห้างปัสเวกิตัพพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเถิดสิบเทสวดเทวตาอุโยชนะคาถา ทุกขาปตตาจนิทุขาพยาปตตาจนิพยาโสกปตตาจนิโสกาหุนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจอํัมเหหิสัมปะทางปุญญสัมปะทางสัพเพเทวานโมทันตุสัพสัมปติสิทธิยาทานังทัตทันตุสัทธายสีรังลกขันตุสัพพทาภาวนาพิรตาหุนตุขชันตุเทวตาขตา สัพเพพุทธาพรัปาปตา,ปานันจะยังพระรังรหันตานันจะเตเจนาระขังปันธามิสัพพโซยี่สิบบทสวดเทว,วตาปฏิทานาคาถาอันธรรมยังปฏิทานาคาถาโยผันนามาเส ยาเทวตาสันติวิหาระวาสินีทุเปฆเรโพธิฆเรตหิงตหิงตาธรรมมาทาเนนพระวันตุโพชิตาโสติงกรนเตถะวิหารัมันทเรเทราจามชานวกาจพิกวโารามิกาธนปฏิอุปัสกาตามาจเตสานิฆมาจอิสระสัปานาภูตาสุขิตาพระวันตุเตชาาผู้ชายเยปิอันจะสัมภวาสังเซธาชาตาธับโภปปาติกา เนยานิการธรรมาวรังปฏิจเตสเพปิทุกขัสักกรณ์ตุสังขยังธาตูจีรังสตังธรมโอธรรมมาธราจักภูคราสังโคโหตุสมาโควาอัทถายะจะอิตายะจะอัมเฮระคะตุสัตธรมสัพเพปิธรรมจาริโนพูดถึงสัมปาผเนยามาธรรมเมอริยปาเวทิเตยี่สิบเอ็ดบทสวดสัพพปฏิทานคาถาอันจะมยามปฏิทานคาถาโยภันามเส ปุญญัสสีทธานิกัตตัสสายะนัญญานิกัตตาณีเมเตสังจัพพะคิโนหุตโตสัตตานันตาปะมานะกายะวิยัพพะนวันตาจะมะหังมะตาปิตาทยโอทิทธะมีตาปะยะทิทธาวาอัญญะมัชชะตะเวรีโนสัตตาปิตันทีโรกะสมิงเตพุมาจะนูโยนิกาปัจเจกะจะตุวกะระสังสารันตาภวะภเวยะตังเยปะติฏฐานะเมอนุโมทังโสตะเยสยังเยจิมังนะปะชานันติเทวาเตสังนิเวธยุง มายาทินนาปุญญานังอโนมอธานะเหโตนาสัพเพสัตตาสัทธาโหตุอเวราสุทัสชีวินุเขมะปะทังตะปะปงตุเตสาสะสิจฉะตังสุภา ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้และแห่งบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้วคือชนเหล่าใดเป็นที่รับผู้มีคุณมีมารดาและบิดาข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นแลสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางและมีเวรกระตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกำเนิดสี่มีขันห้าแลขันหนึ่งแลขันสี่ ท่องเที่ยอยู่ในภพน้อยแลภพใหญ่สัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิดก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ขอเทพทั้งหลายจึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้นเพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้วขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นศุกเสมอเถิดและจงถึงทางอันเกษมเถิดขอข้อหมังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอนุภาพแห่งความเปลี่ยนและอนิสงส์แห่ง,งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสัตยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดิจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งพวงขอให้ข้าพเจ้าจเจริญทั้งทางโลกและท,งทางธรรมขอถวยเทพเทวด,ดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสยาสาธยายมนและธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำานยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระกิ่งพอดีพินาโดยมนุนย์ที่สมเด็จ ญาณสังวรวัดบรวรนนิเวศวิหารตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่3สิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จัดจัดสร้างในนาคตขอจงเกีเ่ยวืด้นะภาพแหองพระปร,ะริศและคำมงค,คลในพระคาาต่างๆขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธทิุกประการเกิด